สวัสดีค่ะทุกคน Story of Love สายฝอสายเลาะค่ะ ทุกคน สวัสดีวันแรงงานนะคะทุกคน เป็นไงบ้างคะทุกคน วันหยุดนะคะทุกคน ตอนแรกเราก็ เอ๊ะทำไมวันนี้เหมือนแบบ รู้สึกเหมือน เจอแบบว่า คนที่เหมือนเข้าไปทำงานในเมืองเขาหยุดเหมือนเห็นเพื่อนเห็นอะไร เอ๊ะ ก็แปลกใจว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นเพื่อนไม่ไปทำงานหรอวันอะไรยังไง ก็พอมาดูปฏิทินนะคะ ทุกคนก็ เป็นวันแรงงานค่ะทุกคน วันนี้วันที่1หวยออกด้วยไหมคะทุกคนวันนี้ถ้าเกิดเป็นวันแรงงานอย่างเงี้ยหวยมันจะออกไหมคะทุกคนยังไงบอกด้วยนะคะออกหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าเราไม่ใช่คนเล่นหวยไม่ใช่คอหวยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ ลุ้นทุกงวดนะคะ ทุกคนลุ้นแบบว่าคอยดูว่า เอ้ย มันออกตัวไหนหรืออะไรยังไงแต่ไม่ได้ซื้อนะคะ ทุกคนก็เป็นอย่างนี้ตั้งแต่ โอ้ย ตั้งแต่เป็น ทำงานมาเคยถูกหวยครั้งเดียวค่ะ ทุกคน ตอนนั้นตั้งแต่พ่ออายุ66ค่ะ ทุกคน ตอนนี้พ่ออายุ77ปีค่ะ ทุกคนกี่ปีมาละ <laughs> นานมากค่ะ ทุกคนเป็นแบบตอนนั้นที่ถูกแบบว่า บนก็ออก66ล่างก็ออก66ตอนนั้นคือ ซื้อหวยกับน้องที่ทำงานถูกหวยค่ะ ทุกคนรู้สึกว่าจะถูก ก็คือ บน50ล่าง50อะค่ะทุกคนตอนนั้นถูกแบบโอ้โหแบบแล้วน้องตกใจมากอุ้ยพี่บอลถูกหวยอะไรอย่างเงี้ยน้องก็แบบโอ้โหตกใจมากตอนนั้นแบบถูกหวยแล้วแบบโอ้โห เป็นแบบว่า Talk of the Town เลยล่ะค่ะทุกคนแล้วก็ ตอนนั้นก็มีน้องอีกคนนึงนะคะ ทุกคนเขาซื้อถูกหวยแบบว่า10บาทนะคะทุกคน3ตัว10บาทได้ประมาณตอนนั้นรู้สึกว่าจะ30,000กว่าบาทนะคะทุกคนตอนนั้นก็คือเหมือนแบบโอ้โห เราไม่ได้เล่นหวยแบบว่าโอ้โห ขนาดนั้นแต่เพื่อนเรานะคะที่อยู่หมู่บ้านนะคะทุกคน สองคนเพื่อนที่แบบว่าเหมือนมาเที่ยวมาอะไรเงี้ยเขาจะเล่นหวยแบบว่า แบบหนักเลยอะค่ะทุกคน แต่มันก็เป็นความสุขของเขาเนาะก็เล่นหวยก็มีการลุ้นมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่พอนะคะเล่น หวยลาวหวยอะไรอย่างเงี้ยด้วยแล้วก็เราก็ เขามีเงินมาจากไหนมาเล่นแล้วก็เหมือนเขาถูกหวยบ่อยด้วยอะค่ะทุกคนถูกหวยบ่อยด้วยแล้วก็น่าจะเป็นเหมือนคนที่มีโชคทางด้านนี้ค่ะแต่เราอะไม่มีโชคทางด้านการเสี่ยง ที่เป็นเหมือนหวยหรือว่า เล่นการพนันอะไรอย่างเงี้ยเราไม่มีโชคค่ะทุกคนก็เลยไม่ได้ ติดตาม การซื้อหวยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนแบบว่าเฉยๆกับเรื่องหวยแต่ มันก็เป็นความโชคดีของเราด้วย แต่ถ้าก็บางทีก็จะเหมือนจะ ลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเจอในเมืองอะไรเงี้ยก็จะซื้อมั่งแบบงวดละใบอะไรเงี้ยเพื่อแบบว่าลอตเตอรี่เนาะเผื่อแล้วถูกรางวัลใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเหมือนมีการเสี่ยงมั่งอะไรค่ะกับลอตเตอรี่อะค่ะทุกคน วันนี้เนี่ยตั้งแต่เป็น ไม่สบายมันจะเหมือนมีอะไรอยู่ตรงนี้ตลอดเลยค่ะ ตรงเนี้ยมันก็เลยเหมือนเวลาจะพูดอะไรเงี้ยมันก็จะมีตรงเนี้ยค่ะทุกคนเหมือนมีเสลด มีอะไรติดอยู่ตรงนี้ตลอดเลยค่ะ ก็พยายามเหมือนแบบกินน้ำเยอะๆอะไรเงี้ยดื่มน้ำร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ก็ มันยังไม่ดีขึ้นที่แบบว่ายังเหมือนมีอะไรติดที่ลำคอค่ะ ก็ ค่อยๆดูค่อยๆรักษากันไปอะค่ะทุกคนก็ตอนนี้ก็เดี๋ยววันนี้ก็ จะมาคุยเรื่อง หาสามีฝรั่งให้หน่อยค่ะทุกคนก็ อันนี้ตั้งแต่เราได้แฟนต่างชาติก็จะมีคนถามตลอดว่าเอ้ย หาแฟน เป็นคนประเทศอะไรอะไรเงี้ยก็บอกว่าเป็นคนอเมริกานะคะทุกคนก็จะเหมือนมีคนแบบว่าอุ้ยประเทศนี้ดีเลยอะไรเงี้ยหาแฟนต่างชาติให้หน่อยสิหาแฟนต่างชาติให้หน่อยสิอะไรเงี้ย เราก็เลย น่าจะ อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะทุกคนเพื่อนเราก็ถามว่า หาแฟนต่างชาติให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนเราก็ถามนะคะทุกคนเราก็เลยเหมือนแบบว่าแนะนำเขาละค่ะว่าให้เขาอะไปเข้าเว็บไซต์หาคู่ แต่เขาก็บอกว่าเขาเข้าเว็บไซต์หาคู่เขาดูเราใช่ไหมคะว่าเหมือนเข้าเว็บไซต์หาคู่5 ปี 5-6 ปีถึงจะประสบความสำเร็จเขาบอกว่าเขาอะไม่อยากรอตรงนั้น แล้วก็ ไม่อยากรอที่แบบว่าเข้าเว็บไซต์หาคู่มันเสียเวลาไม่รู้ว่าจะได้ตอนไหนเขาบอกอย่างเงี้ยเขาก็เลยอยากให้เราแล้วก็รอนอะ หาแฟนต่างชาติให้หน่อยเป็นเพื่อนรอนหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่เรื่องนี้นะคะเราก็เลยถามรอนค่ะว่า ยังมีเพื่อนไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยแนะนำให้เพื่อนหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ย รอนเขาก็บอกว่า มันไม่ใช่ทุกคนนะคะทุกคนเพราะว่าเขาอายุก็ถ้าเกิดเป็นเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาอายุ63เนาะรอนก็อายุ63ถ้าเกิดเป็นเพื่อนเขาอะเขาก็แต่งงานมีลูกมี แล้วก็เขาก็มีครอบครัวกันหมดแล้วอะ่ะเขาก็ไม่โสดอะค่ะทุกคนอย่างเพื่อนเขา ที่เขารู้จักอะก็ไม่มีคนโสดอะค่ะ แล้วก็อย่าง อยากได้ ผู้ชายฝรั่งที่ย้ายมาอยู่ประเทศเราใช่ไหมคะรอนก็บอกว่า เออมันยากนะเพราะว่าเหมือนแบบว่า ก่อนที่เขาอ่ะจะเตรียมตัวย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทยอะค่ะเขา plan ก่อนหน้านี้ว่า เขา plan ว่าเขาเมื่อเขาเกษียณใช่ไหมคะเขาก็จะย้าย มาอยู่ ต่างประเทศโดยที่แบบว่า เขาไม่ได้ plan ว่าหลังจากที่เขาเกษียณแล้วเขาจะอยู่ที่ประเทศเขาอะค่ะทุกคนมันน้อยคนมากที่จะ plan ตรงนี้ก่อนล่วงหน้าว่าจะย้ายมาอยู่ที่ประเทศอื่นนะคะทุกคนก็อย่างถ้าเกิดเหมือนให้หาคนที่จะแบบว่า จะย้ายมาใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไทยอย่างเงี้ยเขาต้องพร้อมค่ะทุกคนรอนบอกว่าเขาต้องเตรียมตัวเขาต้องเตรียม เงินเตรียมค่าใช้จ่ายในตรงนี้ค่ะที่จะย้ายมาอยู่ที่ประเทศ ที่สองอะไรเงี้ยประเทศอื่นอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าเขาต้องเตรียมตัวแล้วน้อยคนมากค่ะทุกคนที่ plan ที่จะแบบจะเตรียมตัวมาแบบว่าอยู่ที่ประเทศอื่นนะคะทุกคนมันก็เลยค่อนข้างยากว่า ถ้าเกิดเหมือนบางคนที่เขาเกษียณอะเขาไม่ได้ plan ที่จะย้ายมาอยู่ที่ประเทศอื่นอย่างเงี้ย มันก็จะไม่มีค่ะทุกคนในเพื่อนของรอนนะคะทุกคนเขาก็บอกว่าไม่มีใคร plan เรื่องนี้ นอกจากเขาเพราะเขาอะรู้สึกว่า เขา plan ก่อนหน้านี้ว่าถ้าเกิดเหมือนเขาเกษียณอายุใช่ไหมคะ เขาเกษียณแล้วอะ เขาได้เงินเดือนเท่านี้ ซึ่งเงินเดือนเกษียณอะมันน้อยกว่าเงินเดือนตอนที่เขาทำงานแน่นอนค่ะทุกคนเขาบอกว่าถ้าเกิดเขาอยากเกษียณโดยที่ไม่ต้องทำงานต่อ เขาต้องทำยังไงเขาก็เลย คิดนะคะทุกคนเขาก็เลยวางแผนว่าถ้าเกิดเขายังอยู่ประเทศเขาอ่ะเขาจะไม่มีโอกาส เกษียณอายุแล้วก็หยุดการทำงานค่ะทุกคนเขายังต้อง เกษียณอายุแล้วยังต้องไปทำงาน ต่อไปเรื่อยๆอะค่ะทุกคนเหมือนเขา เพราะว่าค่าใช้จ่ายค่าครองชีพที่ประเทศเขาอะมันแพงค่ะทุกคน อย่างรอนเนี่ยเขาเกษียณอายุใช่ไหมคะแล้วก็เขาก็กินเงินของรัฐบาล แล้วมันก็น้อยกว่าเงินเดือนของเขาแน่นอนค่ะถ้าเกิดเขาอยู่ที่ประเทศเขาอะ เงินเดือนเขาอ่ะไม่พอใช้แน่นอนค่ะ เขาก็เลย plan ที่จะย้ายมาอยู่ที่นี่ ที่ประเทศไทยนะคะ ตอนแรกก็ไม่ใช่ประเทศไทย แต่เขาเลือกที่จะเป็นประเทศไทยนะคะ ทุกคน เขาก็เลยวาง plan ค่ะทุกคนว่าเขาต้องมีเงินสำรองในการย้ายมาอยู่ที่ไทยเท่าไหร่ แต่ในการที่เขา plan ที่จะย้ายมาอยู่ที่ไทยอ่ะเขาไม่ได้ plan ว่าเขาต้องมาสร้างบ้านที่ไทยนะคะ ทุกคน เขา plan ที่จะมาเช่าบ้าน เช่าคอนโด อยู่คนเดียวก่อนค่ะทุกคน แต่พอดีเขามาแล้วเขาเจอวันก่อนนะคะเขาก็เลยเหมือน plan ของเขาก็เลยเปลี่ยนว่า เขาจะ ทำยังไงถึงจะ แล้วก็อยู่ที่ไหนถึงจะใช้เงินเดือนเกษียณของเขาอะได้ cover ทั้งตัวเขาและก็ตัวเรา เพราะรอนน่ะไม่ได้ plan ว่า เขาเกษียณอายุแล้วเงินที่เขามีอ่ะเขาจะใช้ แค่ สิ้นสุดตรงที่เขาอะค่ะรอนจะ plan ให้ด้วยว่าถ้าเกิดวันหนึ่งอะ เราไม่มีเขาใช่ไหมคะเขาจะ plan ว่าเราจะอยู่ได้จนตลอดชีวิตของเราหรือเปล่าอะค่ะเขาไม่ได้ plan เฉพาะตัวเขาเขา plan ให้คู่ชีวิตของเขาด้วยอะค่ะก็อันนี้ก็เป็นความโชคดีของเราอย่างหนึ่งนะคะทุกคน แล้วก็เรื่องหาคู่ หาแฟนต่างชาติให้อ่ะ มันหายากมากเลยนะคะทุกคนเพราะว่าต่างคนต่างความคิด ต่างคนต่างรสนิยม ต่างคนต่างความชอบ ต่างคนต่างสเปคใช่ไหมคะ คือสเปคใครสเปคมันความชอบใครความชอบมันคือมันหาให้กันไม่ได้ค่ะทุกคน แล้วก็บางทีถ้าเกิดหาให้เขาใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเขาได้ดีมันก็ดีไป แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งเขามีปัญหากันค่ะทุกคนทุกอย่างย้อนกลับมาหาคนที่แบบว่าหาให้อ่ะแน่นอนค่ะทุกคน แล้วก็ มันมีปัญหาหลาย ๆ อย่างที่จะขึ้นมาค่ะทุกคนก็ตรงนี้เราหาเองดีกว่าเนาะแนะนำว่าให้เข้าเว็บไซต์หาคู่ค่ะทุกคนก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ลาแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย